มีลูกแล้วแต่ยังไม่มีแม่ปะ
ใช่ครับผม
ใช่ปะโอ้ยว่างพอดีเลย
จะอบอุ่นขนาดนี้นะคะ แต่ก็ทำให้สาวเสียน้ำตามาก่อนไหนเล่าซิ
ไปทำอะไรเขา
อ๋อในวันวาเลนไทน์คือว่าเขาซื้อดอกกุหลาบมาให้
ทำวันสำคัญด้วยนะ
วันสำคัญด้วยนะ
ด้วยความเป็นเราอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ย you อันนี้ไม่ช่วยโลกร้อนนะ you ไม่ต้องซื้อมาหรอกแบบเปลืองทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเขารู้สึกเสียน้ำใจ
แล้ว แล้วเขาก็แบบเสียใจเราก็ เราก็เลยรู้สึกผิดอะไรเงี้ยเขาก็แบบเสียใจว่าเออเขาแบบเขาอุตส่าห์แบบทำการ์ดมาแล้วก็ไปซื้อดอกกุหลาบมาอะไรมาให้เราแล้วเหมือนเราแบบเราไม่
เอาร้องไห้เลยเหรอ
appreciate อะไรเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกผิดนะเราก็เอาดอกกุหลาบมาแล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็เก็บไว้จนแห้งนะ
อืมเออ อืม
แล้วก็เก็บไว้ในหนังสือ
เป็นคนโรแมนติกมากเลยอ่ะ
แสดงว่า มากไม่แต่แสดงว่าถ้ามีแฟนวาเลนไทน์ไม่ให้ดอกกุหลาบใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะโลกร้อนใช่ไหม
เฮ้ยเรารู้ป้าพอเป็นผู้หญิงที่บอกว่าถ้าวันวาเลนไทน์พอไม่เอาดอกไม้นะพอไม่เอาไม่ต้องซื้อช่อดอกไม้ให้ไม่ต้องให้ดอกไม้เลย
แล้วเอาดอกอะไรดีคะ
ไม่ให้ไม่เอาดอกอะไรเลยค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นมานานแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมานานแล้วนะคะ
มึงไม่เป็น
แม่งไม่เป็นอะไรมึงเป็นกูเหรอมึงถึงรู้
กูรู้
มึงไม่รู้
กูรู้
เอ้ยนี่รักกันใช่ไหมครับ
รักค่ะ
กัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันนะครับ
เพื่อนค่ะ